กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมบุญฐิณ ประทุมลีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมุกดาหารเขต2พรรคเพื่อไทย ผมขออภิปรายแปลง ตัดลดงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 มาตรา 8 กระทรวงกลาโหม ลง 5% ด้วยเหตุผล ในสภาวะที่ประเทศไทยไม่ใช่อยู่ในสภาวะที่ สงคราม ยังมีการจัดซื้ออาวุธที่ไม่จำเป็น ท่านประธานที่เคารพ ประเทศไทย ปัจจุบัน ไม่ได้อยู่ในภาวะของสงครามแต่เป็นความขัดแย้งภายใน ความขัดแย้งถ้าไม่รับการแก้ไขที่ถูกต้องก็จะพัฒนา ไปสู่ภาวะของสงครามกลางเมือง ถ้าเกิดถึงจุดนั้นแล้ว ยากที่จะแก้ไข ไม่มีผิดมีถูกนะครับดังนั้นในการจัดซื้ออาวุธจึงยังไม่ใช่จำเป็นในห้วงระยะเวลานี้ ท่านประธานที่เคารพ เขาบอกว่า กองทัพ มีคำเปรียบเทียบว่ากองทัพเดินด้วยท้อง นะครับท้องสมัยก่อนนั้นต้องมีเสบียงอาหาร ในการทำศึกสงคราม ถ้าเปรียบเทียบปัจจุบันก็คืองบประมาณ ที่ใช้จ่ายในกองทัพ แต่ถ้าหากว่ากองทัพ ยังจะจัดซื้ออาวุธแต่สภาวะเศรษฐกิจทุกวัน ยังไม่ พี่น้องยังอดอยากอยู่ เงินภาษีที่จะ ใช้ในการ ใช้จ่ายที่ดูแลเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนของข้าราชการ พี่น้องทหารนั้นก็คือเงินภาษีของพี่น้องประชาชน ถ้า มุ่งแต่จะจัดซื้ออาวุธ ส่วนที่จะเป็นส่วนลดหรือนายหน้าของพ่อค้าอาวุธสงครามที่ให้ มันก็จะตกอยู่กับท้อง ของนายพลไม่กี่คน ดังนั้นผมจึงไม่เห็นด้วย ในการที่จะ จัดซื้ออาวุธที่ไม่จำเป็นในช่วงนี้ ท่านประธานที่เคารพ เขาบอกว่า ทหารมีไว้ทำไม มันมีคนถามนะครับผม ไม่ปฏิเสธหรอกครับทหารคือรั้วของชาติ ทุกประเทศมี แต่ว่า ในประเทศไทยตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองมาตั้งแต่ 2475 80 กว่าปี ประวัติศาสตร์ได้บ่งบอกว่าทุกครั้ง นะครับที่มีการยึดอำนาจก็คือทหารนั่นเอง เมื่อยึดแล้ว ก็ แสวงหาผลประโยชน์ให้พวกพ้องก็มี แล้วก็ตรวจสอบไม่ได้ สิ่งที่เขาถาม การทำปฏิวัติรัฐประหารมาก อยู่ระดับต้นๆของประเทศต่างๆมันก็สมควรแล้วนะครับฉะนั้น กองทัพก็ควรพึงระวังว่าการที่ได้งบประมาณ จากภาษีพี่น้องประชาชน ก็ต้องไปใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์ กับพี่น้องประชาชนจริงๆสิ่งที่เกิดขึ้น ในประเทศของเราตอนนี้ทั้งสถานการณ์ของยาเสพติด ภัยคุกคามที่เกิดจากสิ่งแวดล้อม ที่ไม่คาดคิด ทหารก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ ช่วยพี่น้องประชาชนนะครับ ดังนั้น ในส่วนนี้ผมจึงขอปรับลด งบ กระทรวงกลาโหมลง 5% ขอบคุณมากครับท่านประธาน
ครับ